อร่อยไหมคะ เอาเอาพ่อ เออเออเอา เลิศเลิศหอยหวาน ป้าอะไรเหรอคะ ขอรีวิวหน่อยค่ะ ขอรีวิวให้ดูหน่อย
ผมนั่งดอย
เอาก็เป็น เอฟ ซี ไงค่ะก็รู้ทุกเรื่องค่ะ เออวันนี้พี่โตเตของเรามีหอยค่ะหวานหมดแล้ว ทุกคนค่ะอร่อยมากเลยค่ะ อะไรเป็นอะไร ทุกคนค่ะแบบว่า
ไปเร็วมาก
อะไร
เดี๋ยวพ่อไป
ไม่รู้อะไรกันเนื้อเดือดเดียว
ของเนื้อแต่เดียวพ่อหายอ่ะ
อืมไม่รู้ค่ะ โอ้ย เป็น ต้าวหยองค่ะ ปลาตัวใหญ่มากอ่ะ ตัวเท่าไหร่คะยี่สิบ อ๋อ พี่ ต้าวหยองหอยหวานเนี่ยพี่น้องขาปลา จะมีวาสนาได้กินไหมเนาะเนาะ ไปกินต้มตังไหมไหมไม่ไปตับใส่แคบหมูพี่เบิร์ดใส่แคบหมูมาถุงใหญ่เลย
ผมไม่กินปลาร้า
จริงเหรออ้าวทำไมอ่ะ ชอบจะตำส้มตำแคบหมูเนี่ย
เยี่ยมอนทำอร่อย
มา ใครนะ เอ้ยมอนตำส้มตำอร่อยอยู่แล้วก็เป็นแม่ค้าเนาะ ต้าวหยองได้อะไรกินต้าวหยองได้หอยค่ะน้องกินหอยใหญ่ค่ะ พี่ดารากำลังอร่อยค่ะหนูแย่งกินหมูเขาด่าหนูแล้วเมื่อกี้ ดูเอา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 ดูเอาไหมเอาไหมเขาได้เอา
กิน
<laughs> ทำไมมันลมๆจังวันนี้
เรื่องจริงไหมครับที่พี่ต้าวหยองพ่อกับพี่แก้วคุณปัญญา
ใช่ แล้วก็พี่ต้าวหยองจะย้ายไปอยู่เสียงที่หกแล้วทุกคน ตามดูไหมครับ อืมพันมาสิปอนพี่น้องมาปอนดอกเป็นกี่ที่จังอย่างเนี่ย
เสียบเนาะ
แม่ม
คือแต่เสียบเนาะอ๋อ
ฮะ
ว่าจะยกว่าจะยกไปกินบนรถตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
อืมโอ้ย
วางสัตว์
ไอ้เป็นไห้คือพ่อเสียไรคักเนาะ
เอาวางสัตว์ใหญ่
ตั้งเป็นทั้งพ่อทั้งลูกที่เหลือเลี้ยงนักกินนะแมน เขาไม่อยากบอกซื้อมันนี่พอว่ามาซื้อเนี่ยเขาเลยว่า
ฟองรวด
เอาโหลดแล้วบ่ได้ยินน้ำเฮาดอก
เออ
ผมพ่อกับแม่เบิกเงินอยากเนาะ
นี่เลย
ยังก่อน
ผมพ่อระเบิดเงินอยากนะพ่อเดี๋ยวพ่อ
พอ พอจังไหนลูกก็ยังสั่นละเนาะ
เรียนบ่
ที่สุดในโลก แล้วกินได้แต่บ่บูดมาสิเอาลงรถมาสิได้กินน้ำเพลิน
คือกันอะไรเนี่ยเว้ย
เอ้ย
เบิกมึงเดียวดอกเป็นแสนกูก็ตายตัว
อืม
จะกินเนี่ยเว้ย
นี่
เอา
โอ้
จะให้ซิมเนี่ยเปียงเนี่ยเดียวเดียวก็อยากเห็นเนาะ
แบ่งพี่เขากินหน่อย
อืม
เป็นสิบถึงขนาดพวกเป็นสิบ
นี่
ต้องเป็นยี่รีบ ขอดูหน่อยมันคืออะไรอ่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยป้า นั่ง
หอยกาบสิลูก
อื่นน้ำลายแม่มอยู่นี่แหละเขาเอา เบิ่งผู้คนกินกันแล้วอิ่มคือเก่าล่ะ มันกินแล้วก็อิ่มคือเก่าล่ะ
ลูกหัวหน้า
ไม่เอา ไม่กินไม่ชอบกินหอย
ดีมาก
มามา จะไปกินจะไปตำส้มตำวันนี้ค่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ว้าว
แป้งกับแป้งเรา
หยิบไป
เนื้อแดดเดียวค่ะยกไปเลยได้ไหมอ่ะอีเฟิร์นไปใส่มาเฟิร์นอีเฟิร์นมาก่อน เฟิร์น
ผมไม่กินอ่ะ
ผมไม่กินหอยเพราะไม่เอาก็ท้องเสีย เอาดูเอาเอาแม่เอาแม่เออ
บ่กินน้ำดอกกินโลดยันเท่ากินน้ำ
จะไปตำมันนั่น เหลือผักไว้ให้หน่อยขอผักก็ได้ไม่กินหอยแต่จะกินผัก
ปันปันกันกินเลย
จะไปกินกับไอ้นี่จะไปกินกับตำ อะไรนะจะไปกินกับตำหมูกรอบเออ
แต่ตัวน้ำเนี่ยใหญ่ไปที่ก่อนน่ะตัวกินน้ำเนี่ย
แม่
นี่เอาได้
เขายังสวยอีโฟจะมาหนาร้านเนาะ
เนี่ยก่อน
เขากล้องละร้อยซื้อสามกล้องสามร้อยก็รู้ตัวลูกอะไรเมื่อน่ะ
เมื่อเนี่ย
อือ
เอาเบิร์ดตัวแม่ค้าตัวมันก็เบิร์ดตัวนึง
ใช่ข้าวกล่องละร้อยพี่เฟิร์นไปซื้อสามกล่องสามร้อยอีเฟิร์นแบบน่าเสียมากเลยเขาไม่บอกพี่น้อยก็โดนป้าออดก็โดน
เอาไม่ตีไง
เขาบอกร้านไหนครับ
ตันมาก
ไม่รู้ว่าร้านไหนเขาให้ติดป้ายก็ถามอีเฟิร์น นางแบบ stun แบบ คือพี่น้อยกับพี่ออสกินอิ่มพอดีแล้วอีเฟิร์นเพิ่งไปสั่งสามกล่องเขากำลังทำแบบเนี้ยพี่น้อยเขาบอกไม่ถามว่า จานเท่าไหร่คะ
เออ
จานละร้อยอีเฟิร์นจนมาช็อกไปบาทนึงจนมาไปกับว่าเป็น
ถ้าจะไม่เงินสี่สิบบาทจะได้สิบกิน
น้ำลำไยแก้วละหกสิบ
ก็ต้อง
น้ำ
แก้วใหญ่เหรอ
ใช่น้ำอัดลมแก้วละสี่สิบห้า
ก็ต้องซื้อกินเลยห้องมัน กินไป
เออ
แจ้งข่าวไปไหมว่า เมื่อคืนนี้พ่อลงงานไปว่าขอบคุณเจ้าภาพ
หกงานจริงๆสิบสองงาน
หกคิว
ยึดใส่พ่อ
ยาว่านี่
ยึดยึดใส่ครับ
ว่านี่คนสัญญาหกเจ้า พอได้ลงไปที่จริงมันสิบสองบอกคนนี้ตัวหลายๆเนี่ยที่จริงมันสิบสองคิวมันบ่แม่นบ่แม่นหกคิวตัวคนนี้
อ๋อ ป้าหลายก็นั่นตี โอ้ยเนาะ นายเนาะหาเนาะ
อะไรหรอก ยังอีกกินเลยล่ะกินเลย
ไม่กินไม่กินไม่กิน
อะไร อะไรหลักฐานมา ฮะ ว่ายังไง
พ่อมาไม่ทันหรอกว่าจะเสร็จตีนดึก
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วเหรอคะ
ปวด
ไม่เห็นบอกพี่ท็อป standby รอ
ยังอีก
อาหารคอนเสิร์ตยังไงไม่รอ
อยากจะทำเบี้ยวให้เดี๋ยวมือ เดี๋ยวลูก
ใช่ค่ะพี่เจ้าหยองค่ะ เอาครับสุดท้ายพี่น้องมือไปแล้ว อืม น้องทำอาหารทะเลเป็นหลักเลยเหมือนพ่อแหละ เหลือผักไว้ให้หน่อยอย่าหมดนะเดี๋ยวไปตำก่อน เดี๋ยวไปตำโอ้ยเดี๋ยวไปตำแคบหมูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปตำแคบหมูแป๊บเดียว เป็น วันนี้ถ่ายกินตำแคบหมูน้ำหนูพร้อมพี่น้อง